มานี่มาออกมานี่มา เร็ว
จะคืนกลับมากี่ทุ่ม
2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไหน อยู่นี่ยายอยู่นี่ลูก ไหน มะลิมะลิอยู่ไหน โอ้ยทับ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 มีเด็กอยู่ข้างหลัง ไหน มีเด็กน้อยอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไหนอ่ะ
อ๋อห้านแม่ลาป่าเผามากะ
ใช่ ไปแวะกินข้าวกับเพื่อน
อืม
เพราะว่ามันผ่านใช่ไหม
อืมอืมอืม
เออนั่นแหละ ไหนลูก ไหนลูก แล้วหนูไม่ <laughs> ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอ๋อรำคาญรำคาญรำคาญโอ้รำคาญรำคาญรำคาญอย่ามาใกล้หนูหนูรำคาญนี่เหรอ ไหน ไหน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน โอ้โห นอนหลบอยู่ใต้รถเข็นยายพันธุ์เหรอ
อืม
นอนหลบอยู่ใต้รถเข็นยายพันธุ์กันเหรอ มันเป็น comfort zone เหรอลูกมะลิ ไปไหนมาล่ะมะลิอ่ะหืม ไปเที่ยวไหนมา ชุบ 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 จุ๊บ จุ๊บ ไหนอ่ะเอาเล่นหน่อยเร็ว ออกกำลังกายหน่อยเร็ว เนี่ยตุ๊กตาแมวน้อยไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะลูก เร็ว เร็ว มาเล่นหน่อยเร็ว เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย <laughs> โอ้ย พ่อดอกมะลิ พ่อดอกมะลิฟึบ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 ไปแล้ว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 ไหนอ่ะ อยู่ไหน ไหน ไหน ไม่มีใครสนใจเลยเหรอคะ ไม่มีใครสนใจจะเล่นเลยเหรอ ไม่มีใครสนใจจะเล่นเลย ทำไมเนี่ยนิ่งเงียบกันหมด นิ่งเงียบกันหมด อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยชุบ ชุบ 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 ชุบ
อืม
อะไรติดกับเหรอ อะไรติดกับไหนมารีลูก ไหน ไหนอะมารีอยากมองกล้องเหรออยากคุยกับคุณผู้ชม เหรอลูก อยากคุยกับ FC หนูเหรอ สวัสดี FC ก่อน สวัสดี FC ก่อนเร็ว
ก่อน เออ หนังขูดดี หลุดหมดเลยละ มันเป็นโฟมหยาบ ก้อนเป็นปีๆ เนี่ย ไอ้มะหินนะไม่ได้เรื่อง เรากำฟางทิ้งได้เลย มื่นปลึดปลึด